ดีค่ะก้อยนัทพัชชัยประกรณ์วงนะคะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับ กินเป็นบําบัดโรคภาคจูมมือเข้าครัวนะคะก็เทปก่นกอนๆนะคะในคลิปก่นกอนๆเนี่ยก็ยได้สอนวิธีการทําอาหารของผู้ป่วยโรคไตนะคะซึ่งส่วนใหญ่นะคะที่สอนไปเนี่ยจะเป็นเมนูไข่ขาวใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีการประยุกต์นะคะเนื้อสัตว์อื่นๆนะคะให้กับทุกท่านได้ทําตามกันด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะผู้ป่วยโรคไตเนี่ยไม่ได้จํากัดว่าจะต้องทานเฉพาะไข่ขาวเท่านั้นนะคะสําหรับเมนูในวันนี้ นะคะที่ก้อยมานําเสนอก็คือเมนูไก่ผัดขิงใส่เห็ดหูหนูดํานะคะก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าส่วนประกอบอะต้องใช้อะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยค่ะอ่ะเป็นนี่นะคะเนื้อไก่นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก้อยเลือกส่วนของอกไก่นะคะซึ่งตัวอกไก่เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่มีไขมันน้อยที่สุดนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าทุกๆท่านเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องของ ไขมันในเลือดนะคะหรือไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องของเกานะคะก็สามารถเลือกไก่ส่วนไหนก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับความชอบนะคะเพราะว่าถ้าส่วนอื่นก็อาจจะมีไขมันเยอะหน่อยอย่างเช่นส่วนสะโพกนะคะแต่ว่าแนะนํานิดนึงนะคะว่าไม่อยากให้ทานแบบติดหนังนะคะก็พยายามเลือกนะคะส่วนในคนที่มีปัญหาอาจจะมีปัญหาเกานะคะก็ลองเปลี่ยนเป็นอาจจะเป็นเนื้อปลาก็ได้นะคะก็สามารถทําเมนูน,นี้ได้เช่นกันนะคะา ัดมาค่ะก็คือหอมใหญ่นะคะอันนี้ก็สามารถทานได้เลยนะคะเพราะว่าทราบกันตั้งแต่คลิปก่อนๆแล้วนะคะว่าเราใช้เป็นส่วนประกอบในการทำอาหารได้ทุกเมนูเลยในผู้ป่วยโรคไตนะคะ ถัดมาคือขิงนะคะเราก็จะใช้เป็นขิงปล่อยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่มีผลกระทบกับโรคไตเช่นกันนะคะสามารถให้กลิน่นให้รสที่เผ็ดร้อนได้นะคะอาจจะไปใส่ในเมนูอื่นๆก็ได้นะคะอันนี้จะเป็นตัวหลักของเราในเมนูนี้เลยนะคะค่ะตัวถัดไปก็คือตัวของเห็ดหูหนูดำนะคะหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไมถึงแนะนำให้ทาน ผักที่มีสีดําได้นะคะเห็ดหูหนูดำเนี่ยเป็นข้อยกเว้นนะคะถึงแม้ว่าจะมีสีดําแต่ว่าตัวโพแทสเซสียมนะคะไม่ได้สูงเลยค่ะก็สามารถเอามาใช้ทําในเมนูอื่นๆหรือก่อนหน้านี้ที่เคยทําก็คือใส่ในผัดเปรี้ยวหวานก็มีนะคะก็ใช้ตัวเห็ดหูหนูดําได้นะคะถัดมาคือเป็นต้นหอมนะคะอันนี้คือใช้เฉพาะแค่โรยหน้าตกแต่งนะคะ แล้วก็จะเป็นพริกหั่นแฉลบอันนี้ก็คือใช้สําหรับตกแต่งเช่นกันนะคะก็ไม่ได้ใช้ในปริมาณมากนะคะไม่ต้องตกใจนะคะถัดมาก็เป็นน้ําตาลทรายธรรมดานะคะหรือว่าถ้าใครที่บ้านใช้เป็นน้ําตาลทรายแบบไม่ขัดสีก็ได้เช่นกันนะคะหรืออาจจะถ้ามีปัญหาเรื่องของเบาหวานอยากจะใช้น้ําตาลเทียมก็ได้นะคะ,ะตัวถัดไปก็คือน้ำมันหอยนะคะใช้ปริมาณ น้อยนะคะไม่มากเดี๋ยวจะดูกันนะคะว่าในสูตรใช้เท่าไหร่นะคะ,อ,ะอันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะคะตัวถัดมาแล้วก็มีน้ํามันนะคะน้ํามันในการผัดนะคะ รวมถึงตัวซุปใสนะคะของเราซึ่งเป็นน้ำสต๊อกที่เราเคยสอนไปในคลิปก่อนๆแล้วนะคะที่จะใช้กับในการต้มโดยใช้หอมใหญ่นะคะหรือว่าผักต่างๆมาใช้ในการต้มนะคะตัวนี้ไม่มีการปรุงนะคะก็สามารถใช้ได้เลยนะคะไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรเลยมันจะมีรสหวานของหอมใหญ่อยู่แล้วนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ เปิดเตากันก่อนนะคะเราก็จะใส่น้ำมันนะคะประมาณ1ช้อนชานะคะถ้าสมมุติว่าบางคนอาจจะชอบกลิ่นของกระเทียมนะคะก็สามารถเพิ่มกระเทียมสับลงไปในสูตรได้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะตามด้วยไก่นะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ เนื้อไก่นะคะก็จะสุกง่ายนะคะแล้วก็เป็นเนื้อขาวที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าแต่ว่าถ้าใครมีปัญหาเกานะคะเราถ้าเราใช้ปลาในเมนูนี้นะคะก็อาจจะเอาปลาไปทอดก่อนนิดนึงนะคะเพื่อที่ให้เนื้อมันแบบตึงๆหน่อยเวลามาผัดแล้วจะได้ไม่เละนะคะอ่าหลังจากไก่พอ เริ่มจะสุกดีแล้วนะคะเราก็จะใส่หอมใหญ่นะคะจริงๆหอมใหญ่จะใส่มากใส่น้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละท่านได้เลยนะคะว่าชอบทานมากไหมถ้าใส่มากหน่อยมันก็จะได้รสที่หวานขึ้นนะคะ,ะเสร็จแล้วก็เราจะใส่เห็ดหูนูนะคะลงไปเห็ดหูหนูก็เหมือนกันค่ะว่า ชอบมากหรือชอบน้อยนะคะปกติก็จะชอบทานเห็ดหูหนูนะคะแล้วก็ขิงมากๆเลยนะคะอ่าระหว่างนี้มันอาจจะแห้งไปนิดนึงนะคะเราก็เตรียมซุปไปแล้วใช่ไหมคะเราก็ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะผัดให้ตัว หอมใหญ่กับเห็ดหนูหนูเขาเริ่มสุกนิดนึงนะคะ,ะเสร็จแล้วนะคะก็อาจจะเติมขิงไปได้เลยนะคะใส่เยอะๆได้นะคะไม่มีปัญหาเลยแล้วก็ เครื่องปรุงนะคะที่เราใช้ในเมนูนี้นะคะก็จะมีตัวน้ำมันหอยนะคะในปริมาณที่ก้อยคำนวณให้แล้วนะคะก็คือใส่ประมาณ1ช้อนชานะคะตัวน้ำมันหอยอ่ะบ่อด,ด้วยซีอิ๊วขาวนะคะพึ่งช้อนชานะคะอ่ะอันนี้จะเป็นปริมาณที่ไม่เกินโซเดียมไม่เกินในแต่ละวันนะคะในแต่ละมื้อที่คำนวณมาให้นะคะแล้วก็เพิ่ม น้ำตาลนิดนึงนะคะประมาณ1 1ส่วน3เป็นปลายช้อนชานิดเดียวนะคะถ้าสมมุติว่าเราดูแล้วมันแห้งไปก็อาจจะเติมน้ำซุปอีกนิดหน่อยได้นะคะเพราะว่าอันนี้เราไม่ต้องกลัวโซเดียมเกินอยู่แล้วนะคะเพราะว่าน้ำซุปเราไม่ได้เติมเครื่องปรุงไม่ได้ใส่หมูชุรสหรืออะไรเลยนะคะ เริ่มมีกลิ่นหอมนะคะกลิ่นขิงนี่คือแบบตลบอบอวนมากเลยนะคะสำหรับในกรณีที่เราไม่ได้ใช้ไก่นะคะนอกเหนือจากปลาแล้วเนี่ยไม่ใช้ไก่เราไม่ใช่ไม่อาจจะไม่ชอบกินปลาหรือทานปลาเบื่อแล้วเราก็สามารถใช้เป็นไข่ขาวนึ่งนะคะมาผัดขิงแทนเนื้อสัตว์ก็ได้นะคะได้เหมือนกันนะคะ หรือแบบเป็นเมนูแบบไข่ขาวไปเลยอีกหนึ่งเมนูนะคะก็ใช้ตัวเนื้อสัตว์เป็นไข่ขาวได้เลยนะคะเอาให้แบบว่าถ้าใครชอบนิ่มหน่อยก็อาจจะใช้เวลาผัดนิดนึงนะคะโอเคสุกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ แต่งหน้านิดนึงนะคะด้วยหอมต้นหอมนะคะอ่าเราแค่ตกแต่งนะคะไม่ต้องกลัวเรื่องโบดเตียมจะเกินนะคะนี่เราใส่ไปนิดเดียวค่ะแล้วก็ตัวพริกนะคะพริกหั่นก็ใส่แค่ให้ได้สีที่สวยงามนะคะโอเคเราปิดไฟได้เลยนะคะคุกเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟกันนะคะโอเคนะคะเมนูเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ อาจจะมีการตกแต่งนิดนึงนะคะให้สวยงามอ,อันนี้นะคะเมนูได้เรียบร้อยแล้วนะคะไก่ผัดขิงนะคะใส่เห็ดหูหนูดำนะคะก็เมนูนี้รับรองเลยค่ะว่าได้ทั้ง ความอร่อยนะคะแล้วก็ได้ประโยชน์มากเลยนะคะรวมถึงรสชาติเผ็ดร้อนนะคะไม่จืดชืดน,นะคะอันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ก้อยอยากมานําเสนอกันนะคะเราสามารถเปลี่ยนจากที่ก้อยบอกนะคะว่าเราสามารถเปลี่ยนเนื้อสัตว์ได้หลากหลายนะคะถ้าใครแบบ อาจจะมีปัญหาเรื่องกาจะไม่ทานไก่นะคะก็ใช้เป็นปลาได้นะคะอาจจะเอาไปทอดนิดนึงก่อนให้เนื้อมันตึงนะคะหรือจะใช้เป็นไข่ขาวเลยก็ได้เช่นกันนะคะแต่ว่าต้องเป็นไข่ขาวนึ่งสุกแล้วนะคะแล้วเราก็มาผัดแทนเนื้อไก่นะคะสำหรับวันนี้นะคะก้อยขอตัวไปทานเมนูนี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เป็นเรื่องของหนังสือแล้วนะคะมีเมื่อกี้เนี่ยในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยด้วยสารอาหารเนี่ยค่ะในหนังสือเนี้ยเป็นหนังสือที่ก้อยเขียนเองนะคะก็จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอาหารนะคะในส่วนตรงเนี้ยมันจะมีโบนัสพิเศษนะคะซึ่งทุกทท่านอาจจะนำไปใช้กับคนใกล้ตัวหรือตัวท่านเองได้ก็คือจะเป็นเมนูอาหารนะคะ7วันอ่ะ7วันลยนะสัปดาห์หนึ่ง ของคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะความดันหัวใจมะเร็งนะคะแล้วก็โรคอ้วนนะคะซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาตรงนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ